ทีแรกเราต้องรู้จำ รู้จำแล้วก็ต้องรู้จัก รู้จักแล้วก็ต้องทำให้เห็นแจ้ง รู้แจ้งรู้จริง ดังนั้นรู้กับเห็นมันจะเป็นคนละเรื่อง บางคนถามว่า รู้ความคิดเห็นความคิดมันเห็น มันไม่ได้เห็นความคิดมันเห็นความ คิดเห็น มันไม่ได้เห็นมันคิดเห็น อันเห็นนี่มันคิดปุ๊บเห็นปั๊บ ให้เราเข้าใจว่าคิดเห็นกับเห็นนี่มันเป็นคำละคำกันแต่มันเป็นการสมมุติพูดให้ฟัง คำว่าคิดเห็นนี่คือคิดเห็นอันนั้นคิดเห็นอันนี้ คิดเห็นในกอคิดเห็นในขอเส้น เมื่อมากี่วันนี่ มีผู้หญิงคนหนึ่ง ไม่ใช่คนเดียวมาด้วยกัน5 คน เป็นคนอินเดียเป็นคนแขกเนี่ย3 คนแล้วก็เป็นคนไทย2 คน ผมถาม เดี๋ยวนี้มีแฟนแล้วหรือยังมีแล้วเขาว่าอย่างนั้นคนไทยก็มีเหมือนกัน คนอินเดียก็มีเหมือนกันถามในลูกกี่คน คนอินเดียคนแขกนั้นหน่อยมีลูก2 คนผู้ชายทั้งหมด คนหนึ่งว่าเป็นผู้หญิง1 คนผู้ชาย1 คน แต่คนไทยนี้ มีผู้ชายทั้งหมด แล้วแฟนไปที่ไหนแฟนไปซาอุไปทำงานที่เมืองซาอุ เดี๋ยวนี้คิดถึงแฟนไม่คิดถึงคิดเห็นหน้าเขาไม่คิดเห็นนี่เขาว่าอย่างนั้นแล้วคิดเห็นลูกไม่คิดเห็น อันนั้นมันคิดเห็นมันไม่ได้เห็นความคิด คิดเห็นเขาคิดถึงเขาไม่คิดถึงคิดถึงเป็นทุกข์ไหมเป็นทุกข์เนี่ย เมื่อคิดเห็น กับเห็นมันไม่เหมือนกัน คิดเห็นนั้นมันปรุงเป็นเรื่องเป็นราวทำอย่างนั้นวันนั้นทำอย่างนี้วันนี้พูดอย่างนั้นมันคิดเห็นอันนั้นมันปรุงเรียกว่าสังขารปรุงแต่ง เห็นความคิดนั่นคือพอดีมันนึกว่าจะเห็นหน้าแฟนมันเห็นปุ๊บความคิดมันหยุด อันนี้เรียกว่าความสงบแบบนี้ เขามาถามอยากทำให้มันสงบไม่อยากให้มันฟุ้งซ่านเขาว่าอย่างนั้น ผมก็เลยพูดในอันฟุ้งซ่านนั้นมันดีแล้ว เราต้องดูความคิด ให้มันเห็นความคิดอย่าให้มันรู้อย่าให้มันคิดเห็น มันรู้มันคิดเห็นอันนั้นเป็นความคิดของอวิชชา พระพุทธเจ้าท่านสอนอวิชชาแปลว่าความไม่รู้ แต่มันรู้ มันคิดเห็น มันไม่ใช่เห็นความคิด คำว่าอวิชชานั้นให้เข้าใจอย่างนั้น รู้ผิดปฏิบัติผิด เมื่อปฏิบัติผิดแล้วมันก็ได้ความทุกข์ความเดือดร้อน เมื่อเราเห็นเรารู้เราเข้าใจอย่างแจ่มแจ้งแล้ว เราปฏิบัติถูกต้องตรงดี มันก็ได้รับผลอันที่ดีนั่นแหละ ดังนั้นที่ผมได้มา แนะแนววิธีปฏิบัติอย่างลัดๆอย่างกระทันหัน เอาไปใช้กับการกับงาน แม้จะเป็นพ่อบ้านแม่เรือนก็ให้ดูความคิดให้เห็นความคิด แล้วก็ทำการทำงานตามพ่อบ้านแม่เรือนของเราอย่าไปทำทุจริต ผิดศีลผิดธรรมมันไม่ดี แม้เป็นครูโรงเรียนก็เหมือนกัน เราก็ต้องดูความคิดเรากำลังสอนนักเรียน นักเรียนกำลังทำอะไรต่างๆเราต้องดูใจเราเห็นใจเราเห็นชีวิตเรา แล้วก็พูดเขาอย่างที่ไม่มีทุกข์ เราก็ทำการทำงานสอนนักเรียนไปโดยไม่มีทุกข์ เป็นตำรวจก็เหมือนกัน เราก็ดูหน้าที่ของเราดูจิตดูใจของเราเราทำการทำงานโดยไม่มีทุกข์ เพราะเราดูจิตดูใจดูชีวิตของเราแต่การงานต้องทำ ไม่ทำไม่ได้ เป็นทหารก็เหมือนกัน เดี๋ยวนี้ เราไม่สนใจอย่างนี้คือเราสนใจที่อยากดับทุกข์ วิ่งหาเงินหาทองต้องการซื้อเสียงยศถาบรรดาศักดิ์มันก็เลยดับทุกข์ไม่ได้ เพิ่มพูนความทุกข์ขึ้นมามากขึ้นทุกทีทุกที แม้ที่สุดพระสงฆ์องค์เณรก็เหมือนกัน ปรากฏบ่อยๆตามหน้าหนังสือพิมพ์ ฆ่ากันตาย หรือปุ้นจี้กันตายข่มขืนกันอย่างนั้นอย่างนี้มีบ่อยๆเรื่องนี้ ดังนั้นคนไทยถือศาสนาพุทธให้มีความสำนึกมีความละอายไว้ในใจ ไม่ควรที่จะให้มีอย่างนี้ ถ้าหากว่าเราเป็นอย่างนั้นอยู่หรือบ้านเมืองของเรายังเป็นอย่างนั้นอยู่มันก็เดือดร้อนมันก็ไม่สมกับที่ว่า พุทธศาสนาเป็นหัวใจ เป็นแก่นแท้เป็นใจกลางของคนไทย มันก็เลยจะไม่สมอย่างนั้นถ้าหากว่าเราทุกคนช่วยกันทำการทำงานตามหน้าที่ ของเราแล้วการงานของเราก็เลยก้าวหน้าลุล่วงไปได้ คนอื่นมาเห็นก็เมืองไทยนี้เย็นดี สุขกายสบายใจดีเข้ามาแล้วไม่เดือดร้อน ดูใครที่ไหนก็ยิ้มแย้มแจ่มใสพูดอะไรทำอะไรให้อภัยกันได้ ยับยั้งสั่งใจได้คนไทยนี่ไม่เดือดร้อนไม่วุ่นวาย มันก็เลยสงบไปความสงบไม่น้อยเราก็ต้องสร้างเอาไว้ความสงบอย่างสูงขึ้นไปเราก็ต้องสร้างเอาไว้ที่สุด สร้างความสงบ จน เรียกว่านิพพานก็ได้ นิพพานนั้นไม่ใช่ว่าตายแล้วจึงจะเอานะ ไม่เหมือนกับคนอย่างที่พูดไปโดยไม่รู้สึกตัวนั่นนะ ปู่ย่าตายายท่านสอนเอาไว้ว่าสวรรค์อยู่ในอกนรกอยู่ในใจ มันก็อยู่ที่อกที่ใจเรานี่ไม่ใช่ตายแล้วจึงจะไปเมืองสวรรค์ไปเมืองนิพพานอยู่สั้นนั้นสั้นนี้ ตรงกันข้ามเมื่อทำผิดไปแล้ว ตายไปแล้วจึงจะไปตกนรกใต้ดิน อันนั้นมันเป็นอีกเรื่องหนึ่งนรกใต้ดินก็อย่าสุเคี้ยไปสนใจมัน เมื่อสวรรค์อยู่บนฟ้าพระนิพพานอยู่บนฟ้าก็อย่าไปสนใจมัน เรามาสนใจดับทุกข์ ดับความโกรธความโลภความหลงในขณะนี้ พระพุทธเจ้าหรือท่านผู้รู้ท่านสอนเอาไว้อดีตที่ผ่านไปแล้วอย่าคำนึงคำนวณ อนาคตที่ยังไม่มาถึงอย่าไปคำนึงคำนวณ เราต้องแก้ปัญหาปัจจุบันกำลังมีทุกข์อยู่นี้ อย่าให้มันเกิดขึ้นมา ทำการทำงานโดยไม่มีทุกข์ท่านสอนอย่างนั้น อย่างนั้นมนุษย์สมบัติสวรรค์สมบัติและนิพพานสมบัติเป็นสมบัติของมนุษย์นี่เอง ไม่ใช่เป็นสมบัติของสัตว์เดรัจฉาน สัตว์เดรัจฉานนั้นมันเอาไม่ได้ มนุษย์มันหน้าที่ที่จะเอาไปใช้กับการทำงานได้แต่คน เรานี่ก็เหมือนกันแต่หน้าตาเป็นคน แต่จิตใจมันเป็นสัตว์เดรัจฉานก็ได้ที่มันทำผิดพูดผิดมันคิดอิจฉาริษยาทรยศหักหน้าหักหลังคนนั้นคนนี้อันนั้นจิตใจเป็นสัตว์เดรัจฉาน คือมันไม่รู้จักอายในใจมันนั่นเอง คือมันไม่เห็นใจนั่นเอง เช่นสามีภรรยาก็เหมือนกันนั่นแหละถ้าพูดใกล้ๆนะ เดี๋ยวก็ต้องการอย่างนั้นต้องการอย่างนี้อันนั้นมันไม่มีความละอายในใจ คือมันไม่เห็นจิตเห็นใจมันคิดเห็น อย่างนั้น มนุษย์ไม่สามารถที่จะให้เป็นเทวดาก็ได้ เป็นอินเป็นพรหมก็ได้ที่สุดสร้างให้ตัวเองเป็นพระอริยเจ้าก็ได้